หน้านี้ก็หน้านี้เป็นไรวะ
ครับผมเลยลองตรงนี้นะครับ หมายท้องนา น้ำท่วม
ตีฝั่งนู้นแล้ว
โอ้ย โอ้ยบอกไปเลยทีเดียว โอ้บอกไปปะ มันกับฟู่กันเลยทีเดียว ลอกล้างใหม่ลื่นจัด
เอ้ยปลาคอหน่อยฮะ
เอ้ากัดตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้ ตายแล้ว <laughs> โอ้
นานๆโดนแล้วครับนานๆ
โอ้ช่อนเล็กนะครับ โอ้เล็กไปนะเนี่ย
เล็กก็ปล่อยนะครับ
<laughs> กัดตั้งแต่เมื่อไหร่เลย ตีไปปุ๊บเหยื่อตกนะครับกัดอุ้ยหลุดพอดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวโชว์ก่อน นะครับไปช่อนนะครับผม เล็กมากเลย นี่ครับกัดเป็น กบยางนะครับผมกบยางนิวศรพิษนะครับนี่ เหยื่อจากค่ายจำนะครับผมไปสปินคู่นะครับนี่ นะครับปลาช่อนเดี๋ยวผมปล่อยเลยแล้วกัน มันตัวเล็กนะครับไม่เอา
เล็กๆสเปกลง
วางเล็กตัวเล็กลงมา ครับโอเคครับผมฝาก ผลงานไว้ครับ ครับศรพิษนะครับผม สุดยอดมากครับ ครับผมเดี๋ยวลองซ้ำที่เดิมนะครับตะกี้ได้ไปแล้วตัวนึง เผื่อมีอีกนะครับเดี๋ยวลองดูครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยใหญ่ด้วย อะไรวะ หลุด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 
ไม่หลุดครับ
หลุดหลุด
เต็มปากเต็มคำ
เอา อะไรวะ อ๋อเจ้าที่ก็ไปเป็นมันมองจ้องอยู่
ฝากด้วยนะครับ
รายการมาอ้วนดีเว้ย
นานี้มีของ
นะนี่ โดนเหมือนกันเป็นไงเล่า โดนเหมือนกัน ใสสวยเลยครับผม
แจ้งไปแล้วด้วย
อู้ใสสวย สวยเลยครับ ตะกี้ผมได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง ตรงนี้แหละครับได้ไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ลองซ้ำดูนะผมได้เรื่องเลย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวก่อนใสสวยเลยครับปลา เป็นหมายท้องนานะครับ นี่ครับ ครับ ปลามาออยอยู่ตรงนี้นะครับผมนานี้แหละ นี่ครับใสสวยเลยนะครับ โอเคฝากผลงานไปเลยครับ นิวศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำของน้าเป็นหนึ่งครับผม ครับ สุดยอดมากครับ